ค่าของฟังก์ชันไซน์และคอสของจำนวนจริงเซตาใดๆที่อยู่ในควอดแรนต์ที่สอง ก็คือไปตกอยู่ในควอดแรนต์ที่สอง คือตรงนี้ ควอดแรนต์ที่สองเนี่ยมันคือพาย ใช่ปะสมมติว่าถ้าเราบอกว่าให้ตรงเนี้ยมันยาวเป็นอัลฟาเราจะได้ว่าตรงเนี้ยมันก็จะยาวเป็นอัลฟาเหมือนกัน ดังนั้นจุดปลายส่วนโค้งถ้ามันหมุนไปแล้วเนี่ยมันไปตกอยู่ในควอดแรนต์ที่สอง เราสามารถหาเส้นสีแดงๆของครูเนี่ยค่ะได้ โดยการใช้เป็นเส้นทั้งหมดนี้ซึ่งยาวพาย ลบด้วยสีเขียวตรงนี้ออก พอลบด้วยสีเขียวตัวนี้ออกปุ๊บ มันก็จะได้เท่ากับระยะตรงนี้พอดี ก็เลยกลายเป็นควอดแรนต์ที่สองเนี่ยนะ เป็นคอสพายลบ อัลฟา แต่เนื่องจากมันอยู่ในควอดแรนต์ที่สอง ค่าคอสเนี่ยค่ะมันจะต้องติดลบ ส่วนค่าไซน์หรือค่า y เนี่ยมันจะเป็นบวกนั่นเอง มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ห้า จงหาค่าของไซน์สามพายส่วนสี่ จริงๆเรารู้อยู่แล้วเนี่ย ตระกูลส่วนสี่ก็คือ สี่สิบห้า องศา ไซน์สี่สิบห้า องศาคือรูทสองส่วนสอง ถูกไหม ทีนี้เนื่องจากตระกูลส่วนสี่หมายถึงครึ่งวงกลมคือสี่ส่วน ข้างบนมันไปแค่สามส่วน ยังไม่ถึงครึ่ง แค่เกือบจะถึง มันอยู่ในควอดแรนต์ที่สองแน่นอน พออยู่ในควอดแรนต์ที่สอง ค่าไซน์มันจะเป็นบวก ค่าคอสหนูตอบเลยว่ามันจะเป็นลบ ก็คือได้ลบรูทสองส่วนสองแบบนี้ แต่ถ้าเราจะเอามาเขียนโดยการใช้จากสูตรเมื่อกี้นะคะ ครูก็จะเอามาเขียนตรงนี้นะ ว่าไซน์สามพายส่วนสี่เนี่ย ครูมดก็จะหาได้จาก ไซน์ใช้เป็นพายตั้ง แล้วลบออกด้วยอัลฟานิดนึง อัลฟาตรงนี้จะต้องเป็นตัวที่อยู่ในควอดแรนต์ที่หนึ่งเท่านั้น ซึ่งตัวที่อยู่ในควอดแรนต์ที่หนึ่งก็จะเป็นพวกพายส่วนสาม พายส่วนสี่ พายส่วนหก พวกนี้ ในที่นี้เป็นแก๊งพายส่วนสี่ก็ต้องลบออกด้วยพายส่วนสี่ค่ะ อยู่ในควอดแรนต์ที่สอง ค่าไซน์เป็นบวก กลายเป็นไซน์พายส่วนสี่เฉยๆ หรือไซน์สี่สิบห้าองศา คำตอบก็จะเป็นรูทสองส่วนสอง ทำนองเดียวกันกับค่าคอส คอสสามพายส่วนสี่ อยู่ในควอดแรนต์ที่สองนะ ก็เอาพายตั้ง เป็นพายลบกับ พายส่วนสี่ จะได้ออกมาเป็นคอสพายส่วนสี่ แต่อยู่ในควอดแรนต์ที่สอง ค่าคอสติดลบ คำตอบก็เลยต้องตอบเป็นลบรูทสองส่วนสอง แบบนี้นะคะ ถัดไปก็จะเป็นค่าของไซน์และคอสของจำนวนจริงเซตาใดๆนะคะ ที่อยู่ในควอดแรนต์ที่สาม ควอดแรนต์ที่สามก็คือ สมมติว่าถ้าครูอยากรู้ว่าเส้นสีแดงของครูเนี่ย เส้นสีแดงของครูทั้งเส้นเนี้ย มันยาวเท่าไหร่ สามารถทำได้ดังนี้ค่ะ ตรงนี้มันเป็นอัลฟา สะท้อนมาปุ๊บ หลังเนี้ยก็จะเป็นอัลฟาเหมือนกัน สะท้อนมา แสดงว่าตรงนี้ก็จะให้เป็นอัลฟาเหมือนกัน ดังนั้นสามารถหาได้จากการใช้ค่าพายคือครึ่งวงกลม แล้วบวกเพิ่มด้วยตรงนี้ค่ะ สีเขียวๆตรงนี้ มันก็จะทำให้เราได้เส้นสีแดงที่เราต้องการ กลายเป็นพายบวกกับอัลฟา แต่อยู่ในควอดแรนต์ที่สาม ทั้งคอสทั้งไซน์ สุดท้ายคำตอบต้องติดลบนั่นเอง มา เดี๋ยวเราลองทำแบบไม่ต้องใช้สูตรใดๆก่อน เจ็ดพายส่วนหก ส่วนหกก็คือ สามสิบ องศา ดังนั้นไซน์สามสิบ องศา เขียนเลยว่ามันคือ หนึ่งส่วนสอง แต่เนื่องจากตระกูลส่วนหกหมายถึงครึ่งวงกลมคือหกส่วน ข้างบนเป็นเจ็ดส่วน แสดงว่าเกินครึ่ง แต่เกินมาแค่ส่วนเดียวเท่านั้น ไปตกอยู่ในควอดแรนต์ที่สาม ก็ต้องติดลบ คอสเจ็ดพายส่วนหก อยู่ในควอดแรนต์ที่สามเหมือนกัน ก็ต้องติดลบค่ะ นี่ก็จะกลายเป็น ลบหรือสามส่วนสอง อ่ะเดี๋ยวเราเอามาเขียนตามสูตรเมื่อกี้นะคะ ไซน์เจ็ดพายส่วนหกค่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับไซน์พายบวกด้วยอัลฟา เป็นพายส่วนหกนั่นเอง อยู่ในควอดแรนต์ที่สาม ติดลบด้วย คำตอบก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ถัดไปค่ะจะเป็นคอส เจ็ดพายส่วนหก ทำเหมือนกันเลยนะคะ เป็นไซน์พายบวกพายส่วนหก ขอโทษค่ะ เป็นคอส ก็จะได้เป็นลบ เพราะอยู่ในควอดแรนต์ที่สาม อันนี้ก็จะเป็นคอสพายส่วนหก คำตอบก็จะกลายเป็นลบรูทสามส่วนสอง แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นค่าไซน์ค่าคอสที่ไปตกอยู่ในควอดแรนต์ที่สี่ ควอดแรนต์ที่สี่เนี่ยมันจะเป็นควอดแรนต์ที่เกือบจะครบหนึ่งรอบ เกือบจะเป็นสองพายใช่ปะ ก็คือสมมุติว่าครูอยากรู้ว่าเส้นแดงของครูเนี่ยที่ไปหยุดอยู่ตรงควอดแรนต์ที่สี่เนี่ยมันยาวเท่าไหร่ สามารถทำได้โดยการใช้เป็นทั้งหมดคือสองพาย แล้วลบด้วยตรงสีน้ำเงินตรงเนี้ยออก มันก็จะได้เป็นเส้นสีแดงที่ครูต้องการ ครูก็ใช้เป็นสองพายลบด้วยอัลฟา แต่ว่าอยู่ในควอดแรนต์ที่สี่ ก็ต้องเป็น บวกลบ ดังนั้นนะคะ ให้หาไซน์ห้าพายส่วนสาม ส่วนสามก็คือหกสิบองศา ถูกไหม เราก็จะได้ว่าไซน์หกสิบองศา ก็คือรูทสามส่วนสอง เขียนไปเลย แต่ว่าอยู่ในควอดแรนต์ที่สี่ ทำไมถึงเป็นควอดแรนต์ที่สี่ ส่วนสามหมายถึงครึ่งวงกลมคือสามส่วน ทั้งวงต้องเป็นหกส่วน อันนี้มันห้าส่วนอะคือเกือบจะครบทั้งวงแหละ แต่ยังไม่ครบ หล่นมานิดนึง ก็คือหล่นมาอยู่ในควอดแรนต์ที่สี่ ค่าไซน์ก็เลยต้องติดลบ ค่าคอสก็จะเป็นบวก เพราะฉะนั้นเราก็จะเอามาเขียนนะคะ เดี๋ยวลองเขียนตามสูตรของเราเมื่อตะกี้นี้ เป็นไซน์ห้าพายส่วนสามค่ะ มีค่าเท่ากับไซน์สองพาย ลบด้วยพายส่วนสาม มีค่าเท่ากับไซน์พายส่วนสาม แต่อยู่ในควอดแรนต์ที่สี่นะ มันจะต้องมีเครื่องหมายลบด้วยนะคะ ส่วนสามก็คือหกสิบ ไซน์หกสิบก็คือรูทสามส่วนสอง แต่ติดลบนะนี้ เป็นลบรูทสามส่วนสอง ต่อไปก็จะเป็น cos ห้าพายส่วนสามนะคะ ก็จะเป็น cos สองพายลบด้วยพายส่วนสาม เท่ากับ cos พายส่วนสาม ก็คือหนึ่งส่วนสองนั่นเองค่ะ